ขอให้โควิดหาย
เย้
น้ำลายกระเด็นหมดทั้งบ้าน อย่าเพิ่งอะไร
ช่วยกัน โอ้ยไม่ดับไม่ดับ
ไม่ต้องตักเค้กให้ป้านะ
ไม่กล้ากิน
ตอนนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเค้กแล้วนะคะ
Wonder Family
เราก็คือ ครีม
ใช่ค่ะวันนี้ก็วันเกิดข้าวหอมนะคะ วันนี้ปีนี้คุณแม่มีเซอร์ไพรส์เราทำเค้กเป็นแบบว่าเราไม่ได้สั่งเค้กมาแต่ว่าเราจะให้เป็นเค้ก DIY ที่ทำกันเองเลยนะคะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
มีอุปกรณ์เนาะก็มีเค้กหนึ่งปอนด์ก็มีครีมสี
อย่าพึ่ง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 
แล้วมีอะไรอีกก็ปั้นท็อปปิ้งอ่ะ
วันนี้เรามีแขกกิตติมศักดิ์มาด้วย
กิตติมศักดิ์
แนะนำแขกหน่อย
เพื่อนคุณแม่นะคะ
อันนี้มาช่วยทำเค้กมาช่วย birthday girl
ทำไมเค้กมันเปล่าจัง
เพราะว่าเราต้องแต่งเองเราต้องแต่งเอง
ไม่เป็นไรหรอก
ก็เลยเป็นเค้กเปล่า
เดี๋ยวจะมาทำกันเลย
เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ มันถึงจะแต่งได้ มีอะไรอีก
นี่นะคะ
นอกจากไอ้ครีม
หนึ่งปอนด์ที่ตัด
มีเค้ก
ใส่ครีมแล้วก็ไม่แต่งยังไม่แต่งหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันด้วยครีมสีสีนี้แล้วแต่ว่าเราจะ DIY กันเป็นยังไง
แล้วอันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ค่ะ เป็นท็อปปิ้งพวกท็อปปิ้งอันนี้ช็อกโกแลต
อันนี้
อันนี้เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันค่ะสองอันนี้ก็ช็อกโกแลต
เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะข้าวหอม ไหนหนูบอกว่าไงบ้าง
แบบยังไงคะ
ที่หนูคิดไว้แต่ว่าแบบหนูยังไม่เสร็จนะคะคือเดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้
ทำเป็นสายรุ้ง rainbow นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีก้อนเมฆ
ให้เมย์ดูด้วยค่ะนี่
มีดอกไม้ด้วย
แล้วเราจะต้องเป็นยังไงวนรอบทุกสีกันเป็นขอบๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ให้เห็นเนื้อครีมเลยนะ
ข้างบนก็จะเป็นสีนี้สีนี้สีนี้สลับกันแบบ
โอเคค่ะ
โอเค
แล้วก็จะใส่ตัวหนูกับข้าวปั้นเข้าไป แล้วก็มีเต่าทองแล้วก็เขียน Happy Birthday ตัวเอง
แล้วก็มีเทียนดอกไม้อารมณ์ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูซิเราจะทำสำเร็จกันไหม
มีเทียนยาวไม่หยุดด้วยนะคะ
อ้าวมาเริ่มกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่หยุด
เดี๋ยวเราก็ทำเป็นสีๆก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่สีชมพูไว้ก่อนเลยไม่กล้า
นี่ขอ
ใครจะเป็นคนแรกใครจะเป็นคนแรก
นี่จะให้เจ้าของวันเกิด
เลยเริ่มเลย
ไม่กล้า
ปั้นค่ะเต้น
แล้วนี่ทำไมมันแคบจังเลย
ก็แบบเปลี่ยน
นี่เป็นเหมือนนักสืบหน้าก้นเลย
เพิ่มตาไปไหม
ใส่อันนี้เข้าไป
อยากให้เป็นตา
รอบเหรอ อ่ะ ช่วยกันไป อ่ะเป็นช้อนเล็กเข้าไป
หรือว่าต้องใช้มือแล้วแหละ
อ๋อ
เลย
บุฟเฟ่เค้ก
นี่
น่า
HBD
นี่
นี่ค่ะ และแล้วเราก็ทำเค้กเองเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง เริ่มไหมคะทำเค้กเองสวยไหมคะ
ไม่นานเลยนะแป๊บเดียวเองนี่ เพราะว่าเรามีกำลังคนเยอะ
กำลังคนช่วยกันเยอะมาก อันนี้อธิบายหน่อยคะ
ก็จะเป็นแบบแนวพาสเทลมีหนูกับข้าวปั้นเดินอยู่ใน pastel earth นะคะ
Pastel Earth
แล้วก็มี ladybug อยู่ตรงนี้ ตอนแรกอยากให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเป็นสีเขียวก็ได้เป็นเหมือนแผ่นไม้
เดี๋ยวเราก็จะเป่า
มีดอกไม้เน่าๆอยู่ตรงนี้ที่หนูทำเอง ขอบคุณค่ะ
ติดแล้ว
ปิดไฟไหม
จ้ะจุดให้เสร็จกัน โอ้ ว้าว
แม่เข้ามาเลยค่ะ
อ้าวเป่าไม่ดับ
อ่ะ
อ้าว
ค่ะ
อย่าเพิ่ง
Happy birthday ใคร Happy birthday ค่ะ
บอกว่าอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสาม Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เป่าสิ Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดนะคะเป็นเด็กดีนะคะ11 ขวบแล้วค่ะ
ขอบคุณ
เค้กฝีมือใครคะ
ค่ะ หนู แล้วก็ทุก
คนค่ะ
อย่าเพิ่ง
จะดับไหมเนี่ยวันเนี้ย
จะเป่าเลยนะคะ ต้องอวยพรก่อน
อธิษฐาน
อธิษฐานเลยค่ะ
ขอให้โควิดหาย
เย้
น้ำลายกระเด็นหมดทั้งบ้าน อย่าเพิ่งอะไร
ช่วยกัน โอ้ยไม่ดับไม่ดับ
ไม่ต้องตัดเค้กให้ป้านะ
ไม่กล้ากิน
ขอผ่าน
พอได้ไหมคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
มันขึ้นมาใหม่อ่ะอันนี้ เดี๋ยวก่อนดีๆเขาป้าหน่ะน้ำลายเต็ม เอ้ยน้ำลายเดี๋ยวคนอ่านเขา
ปั้นเป่าแต่ลมสนุก
อู้อันนี้ออก
โอเค Happy birthday ค่ะ
สองสาม
ได้ไหมได้ไหม
โอ้กว่าจะได้
มาได้แล้ว
มาใหม่แล้ว
สามรอบแล้วเนี่ยอันนี้ ทีหลังไม่เอาเทียนแบบนี้แล้วเมื่อก่อนอยากได้เทียนนี้มากแต่ตอนนี้
ทำไงดีคะ
เย้ กว่า
วันเกิดนะคะสาวน้อย
ขอบคุณค่ะ
มา ตัดเค้กค่ะเอาลืมจุดอันนี้เลยทีนี้
จริงด้วย
เอาเก็บนะ
นี่ค่ะ โอ้ยเป่าจนเจ็บคอเลยเนี่ย
แก้มป๊าหน่อย
คอเลย
ฮึ มา
มามีเอามัน มันจะช้อนมาสิ
นี่ไง
เล่นเกมอยู่นั่นแหละวันนี้
มาแล้ว
นี่แหละเกมเนี่ย โอเคกินเล
เลยทานเลยค่ะ
จานใช่ไหมคะหนูกินได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
งั้นจานก็กินได้นะสิ
ยังไงคะชอบไหมคะ
ค่ะ
เค้กอร่อยดีนะแต่ รสมันนมๆ
Yummy แล้วก็ช่วยติดตาม Wonder Family กันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับ